มาแต่เช้าอีหลีเนี่ย
พันขายห้าพันก็ขายสามพันก็ถึกแล้วเนี่ย
ที่เลยชุ่ม ที่เลยนั้น
สกอต พัดมอ
อืมกดเลยอืม
สวัสดีท่านผู้ชมทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปเกี่ยวข้าวอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ เกี่ยววานนี่ก็ เกี่ยวไป เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนฟ้า ก็เริ่มตกมาอีกเมื่อวานนี้เนาะก็เลย เกี่ยวข้าวได้ประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง อ่ะพี่น้องเราก็สิได้เดินทางออกไปมานาเกี่ยวข้าวเนาะ พี่น้องก็มาถ่ายบรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามเช้าให้พี่น้องชมเนาะ นี่ก็เตรียมสิออกมานาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ก็ต่อกระ กระตาแนวกินพี่น้อง ไป เดี๋ยวออกเดินทางต่อพี่น้องออกมาหน้าบ้านนี่ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเออแม่ค้าเวียดมาแต่เช้าอีหลีเนี่ย
พันขายห้าพันก็ขายสามพันก็ถึกแล้วเนี่ย
ที่เลยชุ่ม ที่เลยนั้น
สกอต พัดมอ
อืมกดเลยอืม
อันนี้นะเยอะเละกับแมวนะ
แมวกับนี่
เยอะเละกับแมวอันนี้
มีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งหม้อแหกแตกกระโปรงผ้าห่ม
นี่ละครบหมดละ
มีครบพี่น้อง
อืมฮะ
นี่
ฮะ ผู้ลงเฟซก็ลงอะไรนะผู้ถ่ายเอาก็ถ่ายเอาแล้วทั้งเว้าทั้งเบิ้ง
หมาก็เอาแมวก็เอาเวียดนี่
เฮ้ยน้อยอยู่เฮือนบ่แม่ดำโอ้แม่
สัมภาษณ์
เออจองก็ใหญ่ใส่นะ
สัมภาษณ์
ไม่อยู่เลยอยู่เฮือนนั่นเด้เมื่อถามมันมึงรู้มันละมีนเฮอเจ้า มันว่าอู้
ว้ามีหอดกระเป๋าเงิน
ตายยาทำมีมีเงินได้จอมแล้วหัว
อ่ะ ถ่ายเอาถ่ายเอา
กระเป๋าเงินก็มีได้นี่นะ
มันเฮ็ดเวเด้สะ
เทเลอร์มีดนะลุงเทเลอร์มีดนะ
มันไม่ได้ไปอันนั้น
สิบห้า
มีดทีละซุ่มก็จะสิบพัน
ครบเบิดในรถในรางนี่
มีดทีละซุ่ม
มีดซอย
มีดผู้ปาด
ซอย
ช่วยซีนช่วยให้
มีดนี่นะเฮาเท่าไร
เฮานั่นเลย
การมาอากาศเที่ยวข้าวปั้นข้าวข้ามปั๊บป่านนี้นะ
ได้เท่าไหร่ว่า
บรรยากาศยามเช้าภายในหมู่บ้านนาหังน้อยพี่น้องเอ้ย
ไม่ติ้งเลย
โอ้ เลยนกเบิดไปโตจะโคตร
ส่วนหลายในเฮือนซานบ้านซองยังเป็นเฮือนนั้นยกเก่าหลายพี่น้องเนาะ นี่เป็นที่มุง ที่แอมฟ้าไม่เหียนี่ก็ ยังมีลายอยู่พี่น้องเนาะ นี่ก็เฮือนแม่เฒ่านุ่นพี่น้องเอ้ย เราก็บ่อยู่ดีมีแห้งปานใด มาเจาะมาซองเรา
มันมีแม่ญี่ปุ่นเลยเฮ้ย
หาพี่น้องเราก็สิ ได้พากันออกไปเมื่อให้มานาพี่น้องออกไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ก่อนนะ เจ้าจะโกะเขาเจ้า
โอ้ย
ฟ้าวท่านในหื้นอันนี้ก็โอ๊ย มันทอดมัน
อากาศที่มันก็เป็นจะขี่รถใช่นะ
มันไม่ได้ยาขี้อะไรกันดิเออ
เป็นหยังเลย
เคยขี่เคยขี่ตลอด
เก่ามันขี้ขี่อยู่
จะขี่ล้อสามตีนนี่ได้
โอ้ยออกเมื่อให้มานะช่วงเจ้าเขาเจ้าน้ำ
กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กแม่ยายพอเอ้ย โอ้ยไป ไปชิเลย เดี๋ยวไปซื้อบ่บ่ยากบ่
นี่มันยัง
นี่ยังฝาไก่เก่านั่นแหละอยาก
อ่าแล้วเนี่ยเงียบไปตัวดิ
ไปที่ไหนเฮ้ยยังรับจะบ่เฮ้ยแต่เราไปเลยจะโอ้ยไปได้เบิ่งกินตาเดี๋ยวจึ้งอยู่นี่เลย
จะหาเอานะแม่จะได้พี่ลูกก็ดิ
เอาค่ะเอาไปเลยเฮ้ย
เอาแล้วนะเอายังก็เอานะ
เอาแล้ว
โอ้
มันเป็นเมอะไปเลย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
จัก โอ้ย
ถ้าเบอร์ลายนะ โย
เพราะมันอยู่ท้องนี่แหละ
อิ่มกินเมื่อแล้วก็ย่า เฮ็ดไก่ก็เยอะละ
โอ้ย ไก่กินอยู่กินไก่แล้ว เอาไปหน้าเลยเหรอวะ ขนมมังฮัมเลยเยอะบอก
เอาอย่างอยู่ด้วยนะหาไป กริ๊ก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 
ไปเมื่อให้เมื่อนาแต่เช้า เป่าไว้
เออเกี่ยวแล้วคนละแล้วแหละ จ้างบ่ไปบ่ไป โอ้ย
พาเราซุ่มหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยสามสามหอดนา บรรยากาศยามเช้า เป็นหยังไงคือบ่อยากขี่รถนำ เมื่อยขี่รถแล้วบ่ ทางก็ทางบ่ดีปานใด แต่ตอนใหม่ โอ้ยตมทาง เออ อำเอ้ย โอ้เข้าให้หน้าให้นี่ก็เรื่องเบิดแล้วเนาะ เขาเจ้าบ่ยากนอนมาตรง เจ้าหลายคนเกี่ยวมาซอยกัน จ้ะ โอ้ย โอ้ยทาง โอ้ย ลงไปบ่ได้ดอกแช่ในก็บ่ลง หาลงจักก่อน เป้ไปเลยทางนี้ ดับช็อตรถกันละ อ้าวพี่น้องเราก็ได้ เดินทางมาฮอด ไร่ฮอดนาแล้วพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้าพี่น้อง บรรยากาศก็เฮ็ดอึ้งตึงอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ ช่วงฝนสิตกแท้พี่น้องมื้อนี้ก็นะ ก็สิรอฟัง เบิ่งสีสวยๆจักก่อนเนาะพี่น้องจั่งสิลงเกี่ยวข้าว ให้น้ำหมอกค้างอยู่ในกกข้าวมันแห้งซะก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเราลงเกี่ยวแต่เช้าหลายก็เปียกพี่น้อง เกี่ยวยากเนาะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ นี่คือน้ำห้วยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าน้ำไหล ผ่าน หน่อไม้หลายหลายพี่น้องหน่อไม้ไผบ้านที่เทิง แต่ว่าแม่บักหำขึ้นเอาเก่งนี่พี่น้อง ข่อยยังขึ้นบ่ได้นี่ ราศีเอาลำไม้ไผ่บ้านกาดขึ้นไปนี่ ไต่ขึ้นไปเอายอดหน่อไม้อยู่เทิงพู้น แต่ข่อยเป็นผู้ชายแท้ๆยังขึ้นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเขาเคยเอาพี่น้องเคยขึ้นเนาะ ขึ้นเอาอยู่เทิงพู้นพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามเช้าอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะ ชม กกมะพร้าว ก็มีอยู่สี่ห้าต้นพี่น้องเอ้ย โอ้พอโต แต่จะกินพี่น้องโอ้แซงอยู่เทิงกู โอ้ยเนาะ จ้างคนขึ้นไปห่านลงมากินเด้ เป็ดไก่ก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยในของ เอ๊ เทิงเป็ดเทิงไก่เทิงห่านพี่น้อง อยู่ในนี่ บ่ทันได้ปล่อยดอกพี่น้องเฉยๆจั่งสิปล่อย มื้อนี้ก็ซื้อแนวกินมาก็ไข่ลูกสองหน่วยบ่จักแนวซื้อ ไข่ลูกสองหน่วยมากิน ถั่วต้นเขาก็มีแต่ต้นสูงๆพี่น้องเอ้ย โอ้ถั่วหมดหัวกกเขานะ อยู่ไร่อยู่นาก็โหหกตารางก็ได้ หกก็หกแท้ๆ แน่แน่แน่ อันย่างได้ซื้อก็สิล้มลูกชายก็ได้โอ้ย
เอามา
นี่คือบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เออ ไฟโซลาร์เซลล์ <coughs> เดตอกเมื่อวานนี่ ที่นับเมื่อวานนี่ได้ตอก แต่ว่านับยังบ่เบิดอยู่เลยพี่น้องตอก เนาะ อ้าวพี่น้องก็ถือว่า ถ่ายบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาแล้วก็อยู่บ้านให้พี่น้องชมเนาะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้สบายดีพี่น้อง